สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่ง EP พิเศษนะครับ มาตามกันต่อสำหรับ พ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ ให้โชคอีกแล้วนะครับ งวดล่าสุด 672 972 นะครับ แล้วก็ 02 ล่างนะครับ ก็ให้โชคอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นงวดที่ 5 ติดต่อแล้วนะครับสำหรับพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ เอาละครับก็มาตามกันต่อนะครับ วันนี้ก็จะทำพิธีแก้บนนะครับ มีเพื่อนๆ FC หลายท่านเลยนะครับ ร่วม แก้บนด้วยนะครับ วันนี้ก็ซื้อไข่มา หลายแผงเลยนะครับ เพราะว่าแก้บนด้วยไข่ ปู่มักจะให้โชคนะครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะครับที่ นะครับได้รับชมคลิปนี้นะครับ ก็มาตั้งจิตขอกับองค์พ่อปู่ไปพร้อมๆกันนะครับ ทั้งที่ท่านที่ฝากแก้บนมานะครับ แล้วก็ นะครับเพื่อนๆ FC นะครับทางบ้านที่รับชมอยู่นะครับ มาตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ วาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี ปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคีปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคีปูเชมิ สาธุสาธุ เอาละครับ ก็บอกกล่าวองค์พ่อปู่องค์ นพเก้าเก้าเศียรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวเชฟก็จะขออนุญาตตั้งจิตนะครับแล้วก็ จุดเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ จุดเลขธูปเสี่ยงทายสำหรับงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับเลขธูปก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายนะครับมีฝาเครื่องดื่มด้วยนะครับ ถวายองค์พ่อปู่นะครับ วันนี้เราแก้บนด้วยไข่แผงใหญ่นะครับ หลายแผงนะครับ วันนี้ หลายแผงนะครับ เครื่องเลขฝาเครื่องดื่มนะครับ575 575นะครับ575ข้างในไปลาวได้นะครับงวดที่แล้วก็เข้าลาวนะข้างในเนี่ย นะครับ วันที่มาขอนี่ก็งวดที่มาขอรัฐบาลไทยนี่ก็เข้าลาวนะครับ นี่ข้างในนะครับ1779ก็ไปลาวได้นะครับ ไปลาวได้ ข้างหน้าเป็น 7899 วันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะครับลืมบอก นะครับวันพระใหญ่ด้วยเดี๋ยวอาจจะขอเลขธูปเราให้ด้วยนะครับวันนี้เพราะว่า มาขอพ่อปู่แล้ววันนี้ก็ตรงกับวันพระด้วยนะครับแล้วก็ตรงกับมีหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ อันนี้เป็นท่านที่ฝากแก้บนนะครับคุณปราณีคุณน้ำฝนนะครับ นะฝากแก้บน2ที่นะครับอันนี้2ที่เชฟแบ่งไปที่ พ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาเจ้าที่แรงด้วยนะครับแล้วก็มาที่นี่ด้วยนะครับก็2ที่นะครับ มี19ท่านนะ ครับอันนี้เชฟเขียนไว้แล้วก็มีเพิ่มเติมมา2ท่านนะครับ มีเพิ่มเติมมา2ท่านนะครับอันนี้เป็น ก่อนหน้านี้นะครับ17ท่านแล้วก็ เมื่อวานอีกท่านหนึ่งนะครับเมื่อวานอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรายชื่อให้นะครับ เมื่อวานอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ เมื่อบ่ายๆนี้อีกท่านหนึ่ง คุณลุงนภานะครับ คุณลุงนภานะครับร่วม ถวายพ่อปู่เพิ่มมาอีก300นะครับตอนต้นงวดเนี่ยถวายมาแล้ว300นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปจุดเลขธูปเสี่ยงทายนะครับแล้วก็ ขอเลขปิงปองด้วยนะครับ เลขปิงปองนี่เข้ามา3งวดติดนะครับเลขปิงปองงวดล่าสุดนี่ก็ได้72นะครับเลขปิงปอง นะครับงวดก่อน06นะครับเลขปิงปองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจุดเลขธูปเสี่ยงทายเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปล้วงไหกันนะครับ จุดเลขธูปเสี่ยงทายก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปล้วงไหนะครับ เอาละครับเลขธูปเสี่ยงทาย2แท่งนะครับ2แท่งก็จะเป็น2ตัวล่างแล้วก็3ตัวบนนะครับ นี่อันนี้คือเลขฝาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างในนี้ก็ไปลาวพัฒนาคืนนี้ได้นะครับ เพราะปู่ชอบให้ลาวแตกเหมือนกันนะ เลขข้างในฝานี่ก็เข้า มาทีไรก็มักจะได้โชคนะครับ นะ มีหลายท่านบอกว่าฝากขอลาวให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จุดลาวด้วยจุดรัฐบาลไทยด้วยนะครับ นะจุดลาวด้วยจุดรัฐบาลไทยด้วยนะครับอันนี้ให้ดูเลขฝาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้วงไหนะครับเพราะว่าพ่อปู่ให้ไหมา3งวดติดแล้วนะครับ ตั้งแต่16ตั้งแต่1606งวดวันที่2งวดวันที่17เนี่ยเข้า ครับเดี๋ยวไปล้วงไหกันนะครับเดี๋ยวตั้งจิตขอกับองค์พ่อปู่นะครับสาธุสาธุ หมายเลขที่1นะครับปู่ให้เลข5มานะครับ พ่อปู่ให้เลข5มานะครับพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ หมายเลขที่2นะครับพ่อปู่ให้เลขเสียงทายมาที่หมายเลข3นะครับ หมายเลข3นะครับ53นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับเหลืออีกหนึ่งหมายเลขนะครับ หมายเลขสุดท้ายนะครับพ่อปู่ให้หมายเลข0นะครับ530 305 503นะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ เลขปิงปองพ่อปู่เข้าดีนะครับช่วงนี้พ่อปู่ให้โชคบ่อยนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาดูเลขธูปกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเชฟจะจุดเลขธูปเสียงทายของลาวพัฒนาด้วยนะครับ ลาวพัฒนาด้วยเพราะว่ามีหลายๆท่านนะครับก็ฝากตามลาวพัฒนาด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลุ้นเลขรัฐบาลไทยนะครับ2แท่งแล้วก็ลาวพัฒนาไทย ลาวพัฒนานะครับข้ามโขงคืนนี้ด้วยนะครับอีก1แท่งนะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอาละครับสำหรับรัฐบาลไทยมาครบแล้วนะครับเป็น 607706 แล้วก็มี 97 นะครับ มี 607706 แล้วก็มี 97 นะครับ ส่วนลาวพัฒนานะครับก็เป็น0340 นะครับโอ้02 ตัวเลยนะครับ ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ก็หวังว่างวดนี้พ่อปู่ศรีสุโธท่านจะให้โชคปังๆทุกๆท่านอีกนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับ EP นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ